เหตุที่สุพรรณบุรีมีศิลปินเป็นจำนวนมากเนี่ยส่วนหนึ่งน่ามาจากหนึ่งเลยก็คือลักษณะการออกเสียงของคนสุพรรณนะคะคือออกเต็มคำออกตรงวรรณยุกต์ออกตรงพยัญชนะเพราะฉะนั้นเส้นเสียงเราเนี่ยมันก็เลยมีความแข็งแรงพอเวลาร้องออกมาเนี่ยมันก็เลยอาจจะมีความเพราะกว่า คนที่อื่นนิดหน่อยแล้วก็ประกอบกับว่า สุพรรณเนี่ยค่ะมันมี องค์ประกอบหลายๆอย่างของทางเรื่องของดนตรีเอยศิลปะเอยอะไรเงี้ยค่ะเรามีพื้นฐานกันมา หลายหลายสายหลายยุคหลายสมัยก็น่าจะเป็นเรียกว่า ภูมิความรู้ที่ฝังอยู่ในเขาเรียกอะไรฝังอยู่ใน DNA คนสุพรรณเลยก็ว่าได้นะคะก็เลยทำให้เราอาจจะมีโอกาสเป็นศิลปินที่มีชื่อเสียง มากกว่าที่อื่นนิดนึงค่ะ